วัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ เสร็จแล้วนะครับเวทีนะครับ ไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวหาทางไปนะครับพี่น้อง ครับมาอัปเดตนะครับว่าเวทีไปฮอดไสแล้วนะครับ หลังจากที่ลงไลฟ์ไปนะครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันณตอนนี้ครับทีมงานเราก็กำลังติดตั้ง อ่า ฮ้านมิกนะครับ เพิ่นฝากบอกให้เจ้าถ่ายคลิปมุมสูงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า
กำลังที่ไปนอนนั่น
ไลฟ์สดว่าไหนเนี่ยเพิ่นบอกว่า
เขาก็กินแล้ว
พี่เอ็ดดี้ทำไมไม่ไม่ไม่ค่อยลงคลิปเลยซั่นว่า
พี่ที่แค่จะเดินตอนนี้ยังเดินไม่ไหวแล้วขาก้าวไม่ออก
<laughs> ฝากบอกพี่เอ็ดดี้ถ่ายมุมสูงให้ดูด้วยนะจ๊ะซั่นว่า
ขาก้าวไม่ออกแล้วครับ ตาก็มืนไม่ขึ้น
แน่นอนครับว่ะ ซื้อซื้อมาบังล้มเดี๋ยว ซื้อรถ นี่ครับเวทีนะครับ อัปเดตเวทีเอาครับ ครับด้านนี้นะครับลงเสาทัดนะครับกลางตู้ลำโพงกลางยังเรียบร้อยแล้วครับ รถอ่ารถเครื่องปั่นไฟนะครับน่าจะออกไปเติมน้ำมัน ครับเติมน้ำมันแล้วก็เข้ามา จอดนะครับตามตำแหน่งนะครับ นี่ครับต่อไปจะเป็นคิวของทีมฉากทีมจอนะครับ ว่าทีม พี พี เอ ดี นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จงานแล้วก็จะพากันมาหาผักกินข้าวกินน้ำครับ กินข้าวกินน้ำรอจอรอ ทัดนะครับรอติดทัดเสร็จครับ พี เอ ดี ก็จะได้มาติดตั้งไฟต่อเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับยึด นั่งลานไว้เปิดเรียบร้อยแล้ว ตั้งจอนะครับ จอเราก็ ปีนี้นะครับใช้จำนวนหลาย นี่เป็นรถฉากนะครับ รถ บรรทุกฉากครับ นี่ก็จะเป็นทัดนะครับ รถคันนี้นะครับ จะเป็นรถบรรทุกทัดหลัง ทั้งหมดนะครับ ส่วนคันด้านนู้นจะเป็นจอนะครับ บรรทุกจอ
เขาแล้วบ่ายโมงบ่ายสองโอเคพอดีตอนเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างอีกไล่ส้นน่ะไอ้คลิปต่อ เขาเขาเจ้าคือย่องครับว่าแอดมินนั่นสุริยาสุดยอดดีป่ะจ๊ะ ผมเลยท่านอีกเลยว่าว่าโอ้เสียงานไทยในคลิปก็เป็นผู้สาวเท่านั้นแหละแอดมิน
เออเออ ครับ หน้าที่หลัก หน้าที่หลักคือเบิ่งผู้สาว
มันเสียสอง ที่ไม้หัวไว้สองอันนี่ล่ะ งาน นี่ดีป่ะ
นี่ครับจอเขานะครับ เฮ็ด
ดึงเหลือได้ดึงออก
กล่องเฮ็ดตู้เก็บไว้อย่างดี
อ่ากลางมีผู้หนึ่งสละเด้อจากวงสาวน้อยเพิ่นโซ่เฮาเพิ่นขออยู่ต่อวงหนึ่ง
แม่นบ่ อยู่ต่อรถเนาะ
แม่อยู่แล้วบัดนี้ทีมงานเฮาก็รู้สึกว่าแล้วเพิ่นโซ่ก็รู้สึกว่าดีใจ
เอ้า
ที่มันมาอยู่ซอย ให้เกียรติที่ว่ามาสละซอยกันสุดยอดดี น่ารักแห้งใส่หนีเขาเพิ่นไปแหละในวงสอง
<laughs> กำลังเอาจอครับ จอฉากครับ ลงติดตั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นรถไฟของเรานะครับ รถไฟนะครับ นี่กลางปีกครับ เอ่อ เป็นห้อง จอดนอนพักผ่อน กำลังพากันเฮ็ดแนวกิน ทำอะไรกินอ่ะ
ไปได้ติดไหมไปกินลาบเป็ด ติดอะไรไปไหม
ไม่น่าจะไปพี่ นอนพักก่อน ครับ จบคลิปนี้ก็จะพักแล้วเนี่ย นอนพักก่อน ตื่นมาอีกที ค่อยมาถ่ายใหม่ นะครับ นี่ครับ ร้านอาหารครับ อยู่ข้างๆกันเลย งั้นพี่ดีจะไปกินข้าวบ้านพี่สิทธิ์นะครับ บ้านพี่สิทธิ์ บรรยากาศหน้างานก็เป็นประมาณนี้ครับ เป็น ถนน สองเลนบ่ครับเขาเอิ้นถนนสองเลนนะครับ ผ่านมาได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศภายในงานนะครับ สังกะสีก็เริ่มกางแล้ว ครับนี่ อากาศมื้อนี้นะครับ อากาศมื้อนี้ประมาณเป็นประมาณนี้ครับ ขอโทษขออภัยครับเมื่อกี้มันเบลอ ประมาณนี้ครับ แดดเปรี้ยงๆ อาจจะเปิดเครื่องเสียงได้บ่เท่าใดนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ตึกหลายนะครับ อยู่ที่พัทยานะครับ พัทยาสายสาม ลานกะป่าเกลือบางละมุงชลบุรีนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ เข้ามาให้กำลังใจกันได้ ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขานะครับ เดี๋ยวจะออกหมวกใหม่อยู่ ว่า นี่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มลงจอ ลงฉากลงหยังครับ พี่ดีเสร็จเสร็จแล้วนะครับพี่ดีเสร็จงานนะครับ งานแรกครับ งานที่สองก็จะเป็นไฟนะครับ ลงไฟลงหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พักผ่อนครับนอน อ๋อตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็เก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับไปงานต่อไปนะครับมื้อน้อยสิเข้ากทม ไปพุทธมณฑลสายห้าครับตลาดเสรี ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อที่ได้อัปเดตคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ